ค่ะวิเคราะห์ผลงานน้องแอนโทเนียหน่อยเป็นยังไงบ้างแต่เข้ากองเลย
ต้องบอกว่าตั้งแต่ ก่อนเข้ากองดีกว่า
อ่ะ
ก่อนเข้ากองคือตั้งแต่วันที่กำลังจะบิน วันที่ไปสนามบินก็เห็นถึง energy เห็นถึงพลังงาน แล้วก็เห็นถึงคนที่ไปส่งเนี่ยแบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งครับ โอ้โหแน่นแบบแน่นสนามบิน แล้วทีนี้พอขึ้นเครื่องปุ๊บ แล้วทีนี้พอขึ้นเครื่องปุ๊บเปลี่ยนชุดปั๊บ กี่ชุดล่ะในลาวบนสายการบิน คือท่าคือแบบว่าเริ่มมา พอไปถึงที่โน่นปุ๊บก็เริ่มเห็นเริ่มรับเริ่มเปลี่ยนชุด แล้วก็มันก็จะมีดราม่าอยู่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่ไป land ที่เอลซัลวาดอร์ถูกไหมเอลซัลวาดอร์ปะ เอลซัลวาดอร์
ใช่อะไรไหม
แล้วแล้วก็มีดราม่าอยู่นิดนึงไปเป็น land ที่เอลซัลวาดอร์แต่เอาจริง นั่นเป็นชุดเป็น character ที่เก๋ ต้องบอกว่าเป็นการที่แบบอ่ะอาจจะ makeup น้อย แล้วแบบมีผ้าคาด แล้วก็ใส่แว่นดำเก๋เป็น feel celeb ไม่ได้อวยนะ แต่
พอใจ
เป็น feel celeb ซึ่ง ใช่ มันต้องพร้อมทุกสถานการณ์ก็จริง แต่ว่าใครจะไปรู้เล่าว่าจะเขาจะมารับขนาดนั้น แต่ยังไงเอาจริงรอดไหม รอดนะ รอดหน้าสุดการแต่งตัวแบบมี character มีสไตล์อย่างเงี้ยก็รอด มันดู feel เหมือนที่เขาว่ากันเลยในชาวเน็ตว่ากัน feel เหมือนเป็นเป็นเซเลบมารับแบบมารับดารามารับแบบว่าเซเลบริตี้ชื่อดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากเข้ากอง เก็บตัวในแต่ละวันในแต่ละวันในแต่ละวัน นี่กำลังหาจุดพร่องของนางยังหาไม่ได้เลยเชื่อปะกราฟพุ่งกราฟพุ่งกราฟพุ่งแล้ววันที่ลุ้นที่สุดคือวันแต่งหน้าของหมูบา เธอใจฉันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ขายเครื่องสำอาง เจ้านี้เขาขายแกง สุดท้ายไม่ถูกแกง เอาจริงปุ๊บหน้าแบบโอ้ ให้คะแนนมูบ้าสิบสิบสิบเลย มีความเก๋มีความ character แล้วก็มีความชัดในการแต่งแต่งหน้าสไตล์แถบโน้น อ่า ทีนี้นางก็เริ่มพุ่งเริ่มพุ่งเริ่มพุ่ง ถ้าสังเกตดีๆ การแต่งหน้าของแอนแต่ละวันจะแตกต่าง ลุคแอนจะเปลี่ยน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 เหมือนแอนร้อยหน้า แอนมีร้อยหน้า วันนี้หน้าเหมือนคนนั้น วันนั้นหน้าเหมือนคนนี้ แต่สุดท้ายแอนก็ยังเป็นแอน แอนมี character ที่สามารถแตกต่างได้จาก makeup จากการ performance จากจาก makeup จากการ perform หรือจากการวางตัวต่างๆนานา ซึ่งกราฟเขาก็พุ่งตลอดพุ่งจนเรามีความรู้สึกว่าพุ่งจนน่ากลัวจังเลย พุ่งจนทำให้ใจเราเนี่ยเกิดความแบบว่าหวาดเสียวอะยิ่งสูงมันยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งคาดหวังกราฟพุ่งยิ่งคาดหวังมาก ใจก็เสียวนะตอนนี้ใจก็เสียวจนกระทั่งมาวัน prelim prelim โอ้โหค็อกเทลหนึ่งละว่ายน้ำหนึ่งละแล้วก็ชุดราตรีหนึ่งละด้านบนก็เหมือนในไทย คล้ายๆ ไม่ใช่กับเหมือนในความรู้สึกนะ แต่ด้านล่างมีการเพิ่มมีการเติม แต่สุดท้ายออกมาเป็น queen ออกมาเป็นนางพญาสะกด สะกดนะ ชุดว่ายน้ำเนี่ยด้วยความที่ชุดว่ายน้ำเป็นตัวยาเขาเรียกอะไร bodysuit ตัว
วันพีซ
ห้าสี่สามชุดชุดว่ายน้ำมาเป็น one piece เอาจริงมาเป็น one piece แอบเสียดายเล็กๆ เพราะอะไรรู้ป่ะเวลาแอนอ่ะเขาจะมีซิกแพคตรงนี้แล้วก็มีมีมีกล้ามเนื้อ แล้วเขาจะรู้แสงและเงาของการ pose สมมติเขาบิดแค่นี้นิดเดียวเนี่ยมันจะได้ภาพได้เงาเลย เสียดายจุดนี้ถ้าเปิด gap ตรงนั้นให้เห็นนะจะโอเคมากๆเลย แอบเสียดายจุดนี้ แอบเสียดายชุดว่ายน้ำช่วงที่น้องบิด มันจะได้เห็นเงา ภาวนาให้วัน final นะเป็นชุดว่ายน้ำที่สามารถเห็นช่วงซิกแพคของน้องชุด น้องจะรู้เทคนิคในการบิดนะ นี่เคยถามแอนทำไมเวลาถ่ายรูปชุดว่ายน้ำแล้วกล้ามสวยมากเลยหน้าท้องแอนบอกมันมีเทคนิคในการบิดค่ะเพื่อให้เงาและแสงมันลงมันถึงจะสวย และน้องก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเวลาอยู่ในกองนะน้องทานอาหารเป็นแบบโหเป็นวินัยจ๋ามากอันนี้หนูไม่กินค่ะนี่หนูกินได้กินไม่ได้กินกินอะไรไงเขาเป็นคนที่ดูแลบุคลิกภาพดูแลหุ่นดูแล perform เป็นอย่างดีและน้องก็เป็นคนที่ใช้สมาธิตลอดเวลา อย่างชุด กลับมาชุดตลอดเวลา และในส่วนของชุดราตรี อยากจะบอกว่าด้านบนคล้ายๆในไทยด้านล่างมีความฟรุ้งฟริ้งแต่เดินออกมาสังเกตดีๆนะ อาจจะเบาแต่ข้างเบาเนี่ยทรงพลังนะเขาจะสะกดหนึ่ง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 
ก็คือเป็นจังหวะ
ใช่แล้วหน้ายิ้ม ยิ้มสักพักหน้าแบบ หน้าสะกดอะหน้าสะกดถ้าใครได้มองตา ขนาดเรามองผ่านกล้องนะต้องดูหลาย ๆ กล้องนะอย่าดูอย่าจัดอย่าตัดสินที่กล้องเดียวต้องดูหลาย ๆ มุมหลาย ๆ กล้องเขาจะมีแบบว่าพลังอะไรบางอย่างออกมาจากตัวเขา ตอนแรกเราว่าเอ๊ะสะกดตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะสะกดจิตตัวเราหรือเปล่าวะแต่พอไปดูหลาย ๆ งานหลาย ๆ ผลงานอ่ะนี่เชื่อว่าถ้าหน้างานของจริงมันต้องตระหง่านตระหง่านและและสวยงามแน่นอน แล้ววันนี้มาในชุดของพระแม่ธรณีถ้าเห็นก่อนที่แอนจะออกจากหลังเวที แอนจะมีการตั้งตั้งสมาธิทุกครั้งที่แอนจะขึ้นเวที หรือทำรายการแอนแอนจะมีการตั้งสมาธิเพื่อเพื่อให้รู้ว่าต้องทำอะไร แล้วทีเนี้ยมันมันเหมือนเป็นเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งตอนแรกก็แบบเอ๊ะตอนพอเห็นเห็นในไวรัลนะเป็นอีกคนหนึ่งตรงไหน พอมาดู
เนี่ยสะกดจิตแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เอกเป็นอีกคนหนึ่งตรงไหนเราก็งงไงแต่ตอนที่เขาไหว้เขาเดินมา พอปุ๊บมาปุ๊บตอนที่โค้งจังหวะออกออกจังหวะที่เดินออกมาแล้วก็เลี้ยวปุ๊บอะเห็นไหมเขาจะปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งในความรู้สึกเรานะเราก็ยังเอ๊ะเป็นอีกคนแต่พอไปดูหน้าเวทีตอนแรกยังเฉยๆจากจาก คลิปบางคลิป แต่พอเห็นคลิปหลาย ๆ คลิป เออสะกดจริง สะกดจริง แต่ว่าช่วงที่จับมวยผมหรือช่วงอะไรต่างๆ นานาเนี่ยเขาเขามีท่าที่ที่เขาถูก วางไว้แล้วว่าต้องทำยังไง แต่มันมีความแบบว่า ความ smooth ความละมุน ซึ่งการ control อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ยาก แต่แอนทำได้ แต่แอนทำได้ แอบติดอยู่อย่างเดียว ผมผมเส้นหลังไม่น่าแกว่งมาข้างหน้าเลย ถ้าดูดีๆคือผมจริงๆตาม reference จะมีผมเส้นน้อยอยู่สองอยู่คู่หนึ่งเขาจะอยู่ข้างหลัง แต่นี้ดันมาดันมาแกว่งข้างหน้า แต่ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้ นั่นคือเป็นเทคนิคโดยทั่วไป แต่ว่าแค่นั้นเองนอกเหนือนอกเหนือแล้วก็ ต้องทำยังไงอีกอ่ะ ให้ ให้เขาเอาอะ มันก็ทำสุดความสามารถแล้วนะ ถ้า หาคนที่พร้อมกว่านี้ หายากมากนะ
ดราม่าว่าน้องอ่ะแบบหุ่นยังแบบยังดูตัวใหญ่ยังอ้วนอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้เห็นบ้างไหม
คือถามว่าดราม่าตรงนี้ได้เห็นบ้างไหม ได้เห็นนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรเพราะถ้าแอนอยู่เดียวๆเนี่ยยังไงก็หุ่นเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ในไทยแต่ถ้าไปเทียบกับแต่ละประเทศที่ที่เขามายืนยืนข้างเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็เตรียมหุ่นของเขามาแต่แอนน่ะ the best version น่ะก็คือแอนคือบอกแอนเสมอนะ the best version is your version เวอร์ชันที่ดีที่สุดของแอนคือเวอร์ชันนี้แล้วแอนเป็นคนที่เป็นโครงสไตล์นี้ถ้าสมมุติว่าให้ผอมอะไรแบบนี้มันจะไม่ balance body type จะไม่ค่อยได้อะในความในความรู้สึกแล้วผอมกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะนี่มีความรู้สึกว่าผอมมากไปก็ไม่ดีเพราะหน้าแอนตรงนี้หน้าถ้าได้เจอตัวจริงๆหน้าเกือบเดียวแล้วนะหน้าเล็กแล้วแล้วก็ จะบอกว่าจะบอกว่ายังไงอะหุ่นซิกแพค อ่ะอาจจะไปในในหลายคนอะช่วงต้นขาแต่คือความเป็นนักกีฬาปะความเป็นการคนออกกำลังกายความ healthy แต่แต่เนี่ยรอดูชุดว่ายน้ำวัน final วันที่สิบเก้าเนี่ยวันที่สิบเก้านี้จะเป็นยังไงราตรีจะเป็นยังไง performance จะเป็นยังไงเนี่ยรอดูแล้วก็รอดูการตอบคำถามของแอนโทเนียจะเป็นยังไงลุ้นมากเลยตอนนี้บอกอยากจะบอกว่าลุ้นลุ้นขอให้ได้คำถามยากๆไม่ขอให้ได้คำถามง่ายถ้าคำถามยากๆเนี่ยเชื่อมั่นเหลือเกินว่าแอนแอนทำได้แต่ถ้าเกิดได้คำถามง่ายๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
อืม
มันจะตอบยังไงให้มันดูว้าวจะตอบยังไงให้ดู impact จะตอบยังไงให้เป็นแบบ เอ็ม ยู factor อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือยากสำหรับเรานะแต่เชื่อว่าแอนทำได้ทำได้ทำได้ในเวอร์ชันที่แอนควรจะทำอ่า
อ่ะเห็นว่าแม่มีโอกาสได้คุยกับคนใกล้ชิดน้องแอนด้วย
อ่า
เป็นยังไงบ้างภาพภาพรวม
มีโอกาสได้โทรหาได้วิดีโอคอลอะไรเงี้ยกับคนใกล้ชิดภาพรวมตอนนี้อยากจะบอกว่า น้องไม่มีสภาวะความกดดันอะไรเลยอันที่หนึ่งสองทุกคน happy ในเวอร์ชันที่น้องเป็นไม่ว่าจะเป็นคุณแม่น้องไม่ว่าจะเป็นบรรดาพี่เลี้ยงหรือว่าทีมงานแล้วสุดท้ายเนี่ยคืออยากจะบอกว่านี่บอกแอนเลยนะฝากบอกแอนนะไม่ได้คุยกับแอนก็ตามล่าสุดนางเพิ่งมาดูมาส่องส่องไอจีรูปยำสงสัยอยากกินยำนางชอบกินยำแซลมอนกับยำหมูยอปลาร้า นางจะชอบกินสองยำนี้สงสัยอยากกินยำก็อยากจะบอกว่า ฝากบอกไปว่า เวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันที่ดับเครื่องชนแล้วนะ เพราะว่าแอนทำได้ดีที่สุดที่แบบคนคนหนึงจะทำได้แล้วอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยเพราะว่าเหมือนแบบมันสุดท้ายท้ายสุดอะถ้าเราดับเครื่องชนสู้แบบว่าไม่สนใจอะไรแล้วอะ ถ้าเขาเอาคือเขาเอาการกดคะแนนคือตึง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 แล้วถ้าเขาไม่เอาล่ะ ล่าสุดโพลต่างชาติโพลที่ใหญ่ที่สุดมาเคาะแอนแล้วเขาเคาะมาสามปีซ้อนคนมงเชื่อป่ะเอาจริงนะ ไม่อยากให้เคาะเลยอะพอเคาะปุ๊บกระเทยคาดหวังทันทีเลยไม่อยากให้ขึ้นเต็งหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเว็บ เว็บอืมเว็บเดี๋ยวนู่นเว็บหมายถึงเว็บออนไลน์ที่ในการชิงชิงรางวัลต่างๆของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าขึ้นอันดับหนึ่งนี้เราจะเป็นยังไงต่อถ้าเกิดพลิกเกมแล้วก็ถ้าเคาะนี่คืออยากให้สลับกันไปบ้างสลับหนึ่งสลับสองสลับสามเพราะตัวเราจะไม่ได้คาดหวังเพราะตัวเราจะไม่ต้องคาดหวังเป็นอย่างเงี้ยมันความรู้สึกว่าเราคาดหวังพอคาดหวังปุ๊บทีเนี้ยกลัวการผิดหวังจังเลยอ่ะ เพราะมัน มันกี่ปีแล้วล่ะที่เป็นอย่างเงี้ย เอาจริงๆแกงกระเทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เอาไงดีวะแอบเครียดนะตอนแรกเชื่อไหมก่อนก่อนวัน prelim เนี่ยไม่เครียดเลย feel เหมือนตอนตอนที่แอนประกวด เอ็ม ยู ที ของไทยแลนด์เนี่ย ไม่ได้เครียดกับแอนเลยนะเพราะมีความรู้สึกว่ายังไงเขาก็ได้บอกเลยความรู้สึกเรายังไงเขาก็ได้ก็โอเคในสุดท้ายเขาก็ได้จริงๆเขาได้เป็น เอ็ม ยู ที ได้ represent ประเทศไทยแล้ววันเนี้ยไปปุ๊บก็ไม่มีไม่มีความรู้สึกแบบเดิมจนกระทั่งวัน มาเกิดความรู้สึกวันวัน prelim ใช่เกิดความรู้สึกแล้วพอมายิ่งมาเห็นโพลแน่นๆอย่างเงี้ยก็เลยแบบ จะยังไงวะเสี่ยวนะแต่สุดท้ายก็ฝากบอกน้องว่าสู้แบบดับเครื่องชนไปเลยวินาทีนี้สู้ไปเลยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด สู้ให้สุดเชื่อว่าแอนสู้ได้ทีเนี้ยสุดท้ายปลายปากกาปลายนิ้วโป้งปลายนิ้วชี้มันอยู่ที่เขาไม่ใช่อยู่ที่เรามันนั่งศึกษากรรมการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็แอบเสี่ยวนะถ้าทำประวัติกรรมการดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเสี่ยว
แม่คิดว่าเขาเรียกว่าอะไรจุดเด่นอะไรที่จะทำให้ แอนมง
จุดเด่นอะไรที่ทำให้แอนมง จะบอกว่านี่คือแอนมีความพร้อมมาอันดับหนึ่งความพร้อมของแอนอันดับหนึ่งความเรียวความจริงใจที่แอนเป็นอ่ะคืออันดับสองคือการเป็นตัวของตัวเองอันดับสองอันดับสามเนี่ยอย่าลืมว่าแอนก็เคยมีมงมีตำแล้วทีม support โอ้โหลองดูทีทีม support เข้ามา support เขาอะทีมที่เขาเคยมงแล้วหรือคนนั้นคนนี้คนนู้นเข้ามา support แล้ววันที่สี่นะสิ่งที่ happy มากๆเลยเหมือนปีนอตอไปฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์เขารักฉันอันนี้ไปเอลซัลวาดอร์ดูสิโอ้โหคนมาลุมขนาดนั้นแบบเราก็แบบปลื้มใจนะปลื้มใจแทนตัวน้องภาคภาคภูมิใจในฐานะแบบว่าไทยแลนเดียอย่างเงี้ยไทยแลนเดียไทยแลนเดียไทยแลนเดียเป็นอะไรที่แบบว่ามันว้าวอ่ะแล้วทุกการจัดวางของแอนน่ะที่เขาให้แอนไปออกกิจกรรมต่างๆน่ะมันคือตามรอยเลยนะตามรอยคนมงอ่ะเราก็ยิ่งคิดไปใหญ่มันก็ยิ่งแบบคาดหวังคาดหวังเออมันก็คาดหวังอ่ะ
เคยหวังแล้วนะ
คาดหวังจนแบบมีความรู้สึกแล้วเราแอบกลัวไงคือเหมือนเหมือนคาดหวังมากๆอ่ะแล้วมันแอบกลัวเพราะ เคยผิดหวังมากเคยผิดหวังใช่ไหมเราเคยผิดหวังกับสิ่งที่เราคาดหวังเราก็จะกลัว moment นั้นกลัวประวัติศาสตร์ที่มันจะซ้ำรอยแค่นั้นเองนี่คือความกลัวเล็กๆนะแต่ถามว่าบางคนเอ้ยไม่ต้องกลัวลุยไปเลยอะไรจะเกิดลึกๆลึกๆมันก็มีแวบๆแบบแบบบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยอืม
อยากให้แม่เคาะไหม
เออแม่เคาะ top สามดีกว่าเพราะหลายคน top ห้าแล้วเรา top สามเลย
เออ
แอนโทเนีย
อืม
แล้วอีกคนที่เห็นความชายนะ อ่ะหนึ่งแอนโทเนียสองนิกานิการากัวอีกประเทศหนึ่งเชื่อปะสองประเทศน่ะ แอบแอบเสียวเซาแอปนะ เซาแอปมีอะไรบางอย่างกับฟิลิปปินส์ ที่รู้สึกนะที่เท่าที่เห็นนะคนอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ทีเนี้ยมาดู นางนางซุกนางซ่อนนางปาดกันดีกว่าว่าจะยังไงเพราะสุดท้ายยังไงก็มีชายออกมาอยู่แล้วอาจจะพลิกโผก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่า เอ็ม ยู มันพลิก
พลิกได้ตลอด
เราเดาไม่
โอ้โห คาดเดาไม่ได้นะ เอ็ม ยู อะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ส่วนตัวเราก็คือแอนโทเนียเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ภาพที่เห็นภาพหนึ่งเห็นเห็นจับมือเลยนะ แต่กลัวแบบไม่ได้จับมืออีกเอาจับมือแล้วถ้าจับมือแล้วถ้าไม่มงล่ะ จะยังไงอะ
จับมือก็ต้องโม
เออจะจับมือแล้วมงล่ะแล้วจะยังไงแล้ววันนี้เป็นไงมาประกาศอะไรกันอีก ลาออกอะไรอีก อะไรก็เลยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นกำลังทำอะไรกันอยู่ กระเทยก็บ้งแล้วนะ ตอนนี้กระเทยเริ่มเริ่มเริ่มแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจน้องก็บอกว่า ถ้าดูดีๆแอน happy มากในทุกวันที่เข้ากอง happy มากทุกการออกมาเจอไม่มี เห็นเส้นเลือดแอนหรือยัง ตั้งแต่วันที่ไปอ่ะ เส้นเลือดตรงนี้ยังไม่เห็นนะดีๆยังไม่เห็นนะเรายังไม่เห็นเส้นเลือดแอนเส้นเลือดเกิดจากอะไรเรารู้ดีแหละสภาวะความเหนื่อยความล้าความพักผ่อนน้อยความกดดันอะไรต่างๆนานาแต่เนี้ยเส้นเลือดยังไม่เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าแอน happy จริงๆร่างกายอ่ะมันไม่สามารถโกหกกันได้ บางคนเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนแรงแววตามันออกแต่แววตาแอนไม่ออกนะว่าแววตาแอนมีความสุขแววตาแอน nice แววตาแอน welcome ตลอดเวลาโหลไทยแลนด์แอมพร้อมทุกอย่างพร้อมขนาดนี้แล้วให้เถอะ ให้เถอะจริงๆ
ไม่แต่ก็มีหลายคนมองว่าแอนควรจะเพิ่ม energy ในการที่จะแบบ present ในแต่ละรอบอะไรอย่างเงี้ยมัน energy น้องยังเบาเบาเบาไปอะไรอย่างเงี้ยแม่
เหมือนชายหนังม้วนเดิมเหมือนที่อยู่ไทยเลย
นี่นี่ก็คิดแบบนั้นนะตอนแรกนะเหมือนประมาณว่าแอนเบา energy ไหมแต่ถ้าลองไปดูกล้องแต่ละกล้องจริงๆหรือลองไปดูอยู่ในฮอลล์ต้องไปอ่านที่ ชายแท้เขาคอมเมนต์อะ ได้อ่านปะที่เขาบอกว่าแอนออกมาทุกครั้งเสียงฮือทุกครั้ง อาจจะเป็นเพราะองค์ประกอบอื่นๆปัจเจกภายนอกไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาซึ่งสมมตินะเราดูผ่านคลิปเราไม่ได้ยินเสียงเพลงที่เต็มที่แต่ถ้าเพลงนั้นเป็นเพลงที่แบบย้วยญาติยองย้อยตะตอนยอนจะให้ energy เกินกว่าเพลงก็ไม่ได้ทุกอย่างมันต้องรักษาสมดุลให้มัน balance ให้มันเหมาะสมแต่ถามว่าแล้วทำไมคนอื่นเขาเดินได้การทิ้งการหัก character ของแอนคือ character การเดินแบบนี้ให้น้องย้วยได้มากกว่านี้ก็ได้แต่มันจะไม่ใช่ตัวตนของน้องมันจะกลายเป็นอันอื่น queen จะกลายเป็นอย่างอื่นนางพญาจะกลายเป็นอย่างอื่นถึงบอกว่านี่คือ character ที่ชัดเจนแล้วในเมื่อเราเลือกตัวแทนประเทศไทยแล้วมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ไม่ต้องไปไปกดดันหรือไปคาดหวังแล้วน้องมีวิธีการและและ วิธีที่น้องวิถีที่น้องเป็นไปแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเขาจะเลือกให้เลือกในน้องเป็นน้องเถอะอย่าให้เลือกในน้องที่ต้องไปเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่น้องอะ เก็ตปะให้เลือกที่แอนเป็นแอนอย่าเลือกที่แอนเป็นคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้วยังไงอะคนที่มงก็คือต้องเป็นตัวตนคนมงจริงๆความ universe factor ยังไงก็ต้อง universe factor มันคือเรื่องจริง
ท้ายเลยแม่เคาะมาเลย แอนมงสามไหม
ข้อไม่ได้ เพราะอะไรรู้ปะ เราไม่ใช่กรรมการ แล้วทีเนี้ย
เคาะเถอะ
เนี่ยหน้าไม่ได้เหมือนเขาเรียกหน้าหน้าไม่ได้เหมือนเขาหน้าเขาเปลี่ยนตลอดเวลา นี่คือแบบ มามาดูดิ
โพสต์ล่าสุดเลย
ไม่ยืนอยู่ สิบสามนาทีที่แล้ว if not now then when I Antonia Porsild a strong contender for the seventy-two Miss Universe เออ เนี่ย
เขาอายุ
เนี่ยเกณฑ์เนี่ยเครื่องเนี่ยพร้อมกันเลย เนี่ยพูดแล้วขนลุกขอเถอะมงเถอะมงเถอะขอร้อง ขอร้องให้น้องเถอะ จริงๆกินยำตลอดปีตลอดไปเลยแอนโทเนียลูกเอ้ย
เออ
ทั้งครอบครัว
เออพูดแล้วนะถ้ามงสามมา
เออถ้ามงสามแอนโทเนียตลอดปีตลอดไปเลยลูกเดินมาเมื่อไหร่คือแบบเต็มที่เลย เต็มที่เลยเลยอย่างเงี้ยเออ